จอบร้อยอีกที
ครับพิจารณาขัดแต่ง
เอ้ตั้งแต่ว่างแล้วตั้งแต่
จอบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนกำลังโมโหคนหลงทางรถอยู่
ก้มหน้าก้มตาอย่างนี้แหละครับ บอกสี่นาทีทำไมมันนานแท้วาย
เด็กวัวเจ๊โข
พูดดูเถอะเดี๋ยว
เนี่ยกำลัง
กินอะไรหรือยังกินโอตูกินหรือกาแฟ
กำลังยิ้มแล้วกำลัง
กินกาแฟก่อน
หรือยัง มาถึงนี่
เออ
แล้วกินอะไรหรือยัง
กินมันหมกไหม
ไปไป
อ่าต้ม
เนี่ย
กินอะไรอุ่นๆหน่อย
กาแฟกาแฟกินหรือยังนี่
นะ เออ
กินมันหมกไหม
ยังไม่หิวครับ
ดีไหม
ไม่ต้องกินแหละมันโง่นักหนาเนี่ย ไม่ต้องกินเลยโทษมันทั้งคู่แล้วก็บอกคนบอกก็โง่ไอ้คนมาก็โง่บอก
กินไหมประโยชน์ไหม
ผมก็เลยโง่ไปด้วยกันเลย
มันจะบอกว่าวิ่งไปชนแม่น้ำโขงเลย แล้วก็เนี่ยเลี้ยวซ้ายที่นี่ไม่ต้องซ้ายแต่ต้องขวาตลอดนะบอกนี่นะบอกมันก็ไม่พากันเอาเราก็บอกมันอยู่โค้งเลย
ครับ ที่จริงบอก ครับ
หักซ้ายมาที่เนี่ยอย่าไปวิ่งซ้ายนะวิ่งซ้ายต้องวิ่งขวาตลอดนะถ้าวิ่งออกนอกขวาก็ข้ามแม่น้ำโขงเลยก็บอกเลยเนาะ
กลับไปดึงมาใหม่
ชนแม่น้ำโขงมาเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไม่ต้องออกซ้ายเลยพอ ทีนี้ต้องขวามาตลอดนะบอกมันไม่ไปไหนหรอกบอกมันอยู่ติดถนนเนี่ยเราก็อยู่ติดถนนบอกอย่างนี้เนาะ ไอ้คนบอกมันก็เออมึงบอกกันไป นี่กูจะฟันปากเป็นจริงบอกอยู่นะ ฝึกกับหลวงพ่อมานานทำไมมันโง่นักหนาด้วยนะ
การมอง
เมื่อก่อนกับด็อกเตอร์เมื่อกันแหละเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายโอ้ยอีปะโคน นี่ไปบอกไงไปถูกบอกตรงนั้นตรงนี้ไปไล่ก็บอก
การมองว่า
เพราะว่าเรา
ทางหลังสุดนี่จะร้องไห้เลย
นั่นแหละเขาเรียกว่าชนนี่มันหนีไปไปไม่ได้เพราะเส้นทางบังคับอยู่เลย
ท่านรับโทรศัพท์
ถ้าออกจากเส้นถ้าขวาปั๊บเรามันตกแม่น้ำโขงตายเลยแหละนั่น รู้ไหมเนี่ยบอกคนน่ะมันต้องมีจุดหมายบอกคน ถ้ามันเอาวิ่งขวาไปเราชนข้ามแม่น้ำโขงแหละถ้าซ้ายมันก็ต้องเข้าเมืองเลยบอกอย่างนี้เนาะ นี่ก็มาทางขวาตลอดเลยนั่นเนี่ย เราถ้ามีปัญญาบอกจุดเลย
มือขวกกันโทรศัพท์ เอามือขึ้นแล้วก็เห็นมือหวด
คนนะถ้ามีปัญญาบอกจุดชนแม่น้ำโขงนะมันจะหนีไปไหน
ขวกกันโทรศัพท์
เส้นทางบังคับอยู่แล้วเนี่ย ถ้าออกขวาไปมันก็ข้ามแม่น้ำโขงเลยน่ะเนาะ
อ่าถึง
นี่แหละคนบอกมันไม่มีปัญญามันมีหัวเนี่ยมันถึงปฏิบัติธรรมไม่เจริญอยู่นี่ปัญญามันไม่มีคิดนี่แหละเนาะ
ทำกรรมมันใดไว้ ทำกรรมอ่ากรรมเก่ากรรมเก่า
มันไม่มีบอกกันน่ะ จะบอกคนน่ะต้องหาจุดก่อน
อาจารย์ว่าให้ผมเปิดดู
จะบอกคนขับรถตามน่ะไอ้คนที่จะขับรถตามมันต้องรู้วิธีนี่จะบอกเขาไปอย่างนั้นนี่ต้องหาหลักเกณฑ์ก่อนก่อนจะบอกเขานั่นน่ะไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตายเลยนะ ต้องหาจุดที่สำคัญจุดบอด ที่เราจะยึดเป็นที่นั่น
บอกโอ้ยมาบอก
ถ้ามาซ้ายจะไปเลียบแม่น้ำโขงนู่นไปถึงนครพนมนู่นเขาดงตายแหละไม่รู้จะ
ได้เรื่องนะจีบีเอส เครียดแม่ง หัวซาแต่จีบีเอสเนี่ย
เขาเรียกว่าถ้าเขาป่าเขาดง เวลาจะเดินป่าเขาจะดูลักษณะต้นไม้ไว้ก่อน
ขึ้นกับป้า
ต้นไม้ต้นต้นนี้ต้องจำให้ได้
งั้นสมองเราไม่ได้ทำงานเลย
มันถึงจะไม่หลง นี่เวลาเขาเดินป่ากัน
บ้าแต่จีบีเอส
ต้นไม้ต้นนี้จำให้แม่นยำที่สุด อันนี้นั่นแหละต้องหาจุดตรงนี้ก่อนก่อนที่เราจะไปไหนมาไหนนะจะวางอะไรก่อนจุดเด็ดแต่
เมื่อก่อนก็ไม่เห็นมีจี พี เอส
นั่นแหละถึงบอกอู้ ไอ้ทั้งพระทั้งโยมเลยพูดเอ้ยต้นนั้นนะไอ้เนี่ยปลาปานะอันนี้เสาอากาศ โทรศัพท์นะ <laughs> ตายกูให้มันวิ่งตามมาเลยไม่ต้องบอกหรอกบอก ไม่เชื่อฟังเลยสักคนเลยเนี่ยพูดนี่แหละเอาเอามึงเก่งเก่งกว่ากูเก่งไปนะแล้วหลงกันเลยเห็นบอกเอาส่องไฟให้ด้วยนะบอก
สายประสาท
ถ้ารถมาเผื่อรถมาส่องไฟให้เห็นด้วยเป็นสัญลักษณ์พอมองไม่เห็นรถ ถ้าถ้าวิ่งมาแต่ยังไม่มืดเรามองเห็นรถจอดเป็นแถวนั่นแหละ ถ้ายังไม่มืดนะ ถ้า เจ้าคณะจังหวัดอยู่เราก็ไม่ได้มาอยู่กาฬสินธุ์นี่แหละคืนแต่เออมาอยู่เรามานี่เที่ยวกันไม่เลยเพราะไปหลวงปู่พาไปแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ไปดูที่หลวงปู่เคยมาปฏิบัติเฉยๆคืนที่คืนนี้คืนที่สี่ของเรา คืนที่ห้าไปเรื่อยๆอืมจะพาไปนี่ดูถ้ำเพียงดิน จะไปดูถ้ำเพียงดินที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ที่สังคมถ้ำเพียงดิน รูมันอยู่ข้างบนแต่ถ้ำอยู่ข้างล่าง รูถ้ำที่จะลงไปก็เลยถ้ำมันก็อยู่บนเขานั่นแหละ แต่ที่ทางลง ลงไปข้างล่าง แต่ลงจากข้างบนลงข้างล่างเขาเรียกถ้ำเพียงดิน นี่แหละมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเขาเลยทุกวันเราไปจ้างเขา จ้างไกด์เขาไปพาเขาไปดู ไหลออกนู่นนะ ตรงนี้ออกแม่น้ำโขงเนี่ยนะ ห่างจากแม่น้ำโขงไม่ใช่แค่น้อยกิโลนะ ทำเพียงเดียวทะลุออกแม่น้ำโขงนะ พญานาคมันเที่ยวสัญจรลงไปนู่นแหละ โอ้ไม่ใช่ใกล้ๆนะ นี่มันมันออกไปนู่นแหละออกไปหาหลวง ปู่เหรียญนู่นแหละพญานาคตัวมันเคยมาฟังธรรมหลวงปู่เหรียญบ่อยๆนะหลวงปู่เหรียญยังไม่ละสังขาร พญานาคตัวนี้นะ เป็นน้ำมันไหลทั้งปีนะน้ำอยู่ในเขาโอ้มันไหลได้ยังไงทั้งวัน ไหลทั้งปีไหลลงนะออกลงแม่น้ำโขงแต่น้ำใสดีนะอยู่ในเขานะ ไหล เหมาะสำหรับนักเทศภาวนาเท่านั้นแหละถ้าไปเที่ยวดูเฉยได้ ไม่ไม่เหมาะที่เราจะไปพักภาวนากัน ก็เหมือนวัดอะไรอยู่ที่อำเภอบึงเออจังหวัดบึงกาฬนี่ มันเป็นสะพานหินข้ามไป นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหมดพระไปอยู่ เอาไปสร้างวัดอยู่นั่น
ถ้ำเสือเหรอ
ไม่รู้ทำอะไรนะทำเสือหรือทำอะไรนะ
ภูคอกภูคอก
ไม่ใช่อยู่ที่บึงกาฬ นั่นเป็นสะพานเป็นสะพานเป็นหินนะ พระท่านไปสร้างวัดสร้างอะไรอยู่นั่นแหละ เป็นหิน หินเก่าโบราณเนี่ย มันเป็นธรรมชาติมันเหมือนบันไดมันเหมือนสะพานหินนั่นเหมือนจริงนะ ก็มีพญานาคเฝ้าอยู่นั่นแหละ มีแต่พระครูบาอาจารย์ท่านไปค้นหาเห็น ก็เหมือนเรามาที่เนี่ยเมื่อก่อนก็เจริญรุ่งเรืองเหมือนกันแหละตรงนี้ มันหลาย การหลายการหลายเวลาผ่านมาเนี่ย มันก็เป็นการตามเวลาของมัน เป็นตามยุคตามสมัย มันมีเจริญก็มีเสื่อมมีเสื่อมก็มีเจริญนะ ทุกแห่งทุกสถานที่เหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละ มีเจริญมีเสื่อม มีรุ่งเรืองแล้วก็มีดับ เป็นตามกาลตามเวลาของเขา วันเวลาเปลี่ยนไป <coughs> วันเวลามันก็เปลี่ยนไป ตามสภาพอัตภาพก็เหมือนร่างกายมนุษย์เรา เสื่อมโทรมตรงนั้นมัน ไม่เสื่อมโทรมไปตามกาลตามเวลา เหมือนกัน นั่นแหละ ต้องบอกว่ามีอะไรเป็นแรงยั่งยืนมันคงถาวร อย่างที่หลวงพ่อว่าเวลา เวลาวงล้อมันหมุนหมุนไปตามกันตามเวลาของมัน พอไปถึงเวลาก็หมุนไปถึงจุดที่มันพักนะ พอถึงเวลาก็หมุนต่อไปอีกพอถึงเวลาก็จุดพักอีกมันหมุนอยู่ไปไหนไม่ได้ วงล้อหมุนแต่หมุนอยู่ประจำแต่ไม่รู้ออกจากที่เก่าไม่ได้หมุนอยู่นั่นแหละรอบตัวอยู่ นี่เป็นที่จักเป็นธรรมชาติ ที่ก็มีก็เป็นนะใช้ไปมานานยาง วงล้อก็ผุก็ก่อน ตามกาลตามเวลาโลกเราก็เหมือนกัน มันอยู่ไปนานก็สึกก่อนไปตามเวลาก็ผุพังไปตามกาลเวลามัน มันก็หายสาบสูญแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่อีก ก็เหมือนก็หล่อยางใหม่ทำล้อใหม่ขึ้นมาแล้ว สิ้นการอายุขัยมันก็หมดใช้งานไม่ได้ ในโลกนี้เราอาศัยอยู่ก็เหมือนกัน นั่นแหละแต่ละอย่างอายุขัยไม่เท่ากัน จึงบอกเป็นอนิจจัง มีความไม่เที่ยง แปรปรวนเป็นธรรมชาตินี่ก็เหมือนเนี่ย หนาวร้อนเนี่ยอากาศก็เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนอยู่นี่อยู่นี่หมุนเวียนเปลี่ยนอยู่นี่ตามกาลตามเวลา แต่ใจเรามันลุ่มหลงอยู่นั่นนะ เป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนกันนี่เนี่ย ตามกันไม่ทันก็หลงไปกัน ให้ นี่เราใช้ปัญญาคิดเอา เป็นการเป็นเวลาของมัน เพราะฉะนั้น เราต้องอยู่ ให้มีสติ เนี่ยไปอยู่แบบคนไม่มีสติไม่มีปัญญา อยู่แบบคนมีสติมีปัญญา มันถึงไม่ประมาทชีวิตตนเอง นะ เราเลยอยู่แบบคนมีสติมีปัญญานั่นแหละ เป็นผู้ไม่ประมาทเลย ถ้าไม่มีสติไม่ปัญญาขาด ประมาทตนเองนั่นแหละ ก็เลยหลงทงหลงทางหลงอะไรกันทั่วไปเลยนั่นเห็นไหม ถ้าคนมีสติมีปัญญาไม่มีหลงนะ นั่นแหละอะไรต้องใช้สติใช้ปัญญา อย่าไปมั่วๆนี่เขาใช้ปัญญาพิจารณาเอา อย่าไปมั่วๆไปมั่วแสดงว่าเราขาดสติแล้วนะ จึงก็เกิดความน้อยอกน้อยใจ คับแค้นอกคับแค้นใจขึ้นมานั่นแหละเพราะเราไม่ดูตัวเราเอง จะเป็นเหตุให้เราเป็นทุกข์เลยทีนี้ เพราะไปโดย ไม่มีสติไม่มี ความคิดไม่มีปัญญา เพราะฉะนั้นต้องแก้ไขตรงนี้นี่เรา นี่เราเหมือนกันนั่น ถ้าเราอยู่ด้วยความไม่ประมาทตั้งอยู่ไม่ประมาทชีวิตเราก็ไม่ ใจเราไม่ คับแค้นอกคับแค้นใจนะนั่นแต่ร่างกายเป็นธรรมชาติของมัน ถึงเวลามันก็เป็นไปตามกาลตามเวลาของมัน นั่นแหละ นี่ก็เราใช้ชีวิตไม่ประมาท นะ ใช้การใช้การเวลาให้เป็นใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่เป็นประโยชน์กับประโยชน์ที่เกิดแก่เราเนี่ยมากมายมหาศาลนั่นแหละนะ มีค่ามากมาย